โอเค สวัสดีครับ ผมทีจาก Factonation นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานตัว Modbus RS สี่แปดห้า สำหรับ Samkoon PLC นะครับ บนโต๊ะผมตอนนี้นะครับ จะเห็นว่ามี PLC อยู่ สาม ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ตัวที่ สอง แล้วก็ตัวที่ สาม นะครับ ในเรื่องของตัวเครือข่าย Modbus นะครับ เราก็รู้ว่ามันต้องมีการกำหนดว่าให้อุปกรณ์ตัวไหนนะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่า Modbus Master นะครับ ก็คือเป็นผู้ออกคำสั่ง ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งการอ่านข้อมูลหรือการเขียนข้อมูลก็ตามนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้ระบุว่าเดี๋ยวให้ตัวเนี้ยเป็น Modbus Master นะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยนะครับ ว่าเราจะ config อุปกรณ์ให้เป็น Master ยังไงนะครับ ส่วน สอง ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็น PLC ที่มี ไอ โอ ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันก็คือทำหน้าที่เป็น Modbus Slave นะครับ ก็คือเป็นตัวที่คอยรับข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลกลับไปให้กับตัว Master นะครับ คราวนี้นะครับ หากใครอยากลองซื้ออุปกรณ์ไปทำตามนะครับ อย่าง PLC ที่ผมใช้ตัวที่เป็น Master เนี่ยนะครับ ชื่อว่า FAs สาม สอง เอ็ม ที เอ ซี อี นะครับ ตัวก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็สามารถลองซื้อไปเล่นตามได้นะครับอ่ะคราวนี้นะครับในภาพรวมก่อนนะครับ วิธีการสื่อสารผ่าน Modbus RS สี่แปดห้า นะครับ มีอยู่หลักๆแค่ สี่ ขั้นตอนนะครับหนึ่งนะครับก็คือการต่ออุปกรณ์แล้วก็สายส่งสัญญาณที่เราต้องใช้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอาจจะเห็นว่าบนโต๊ะผมเนี่ยสายเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยมีแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสายไฟ สอง เส้นที่ต่ออยู่กับ terminal ที่เป็น สี่แปดห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า สี่แปดห้า เอ กับ สี่แปดห้า บี นะครับ เราต่อนะครับแบบ multi drop นะครับ ก็คือเอา A มาชน A มาชน A ของแต่ละอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ B มาชน B มาชน B นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมจริงๆเนี่ยใช้สายไฟแค่นี้เองนะครับ ส่วนสายแลนตรงนี้นะครับ ผมแค่เอาไว้ในการที่เดี๋ยวเราเนี่ยจะจำลองค่านะครับจากตัวฝั่งคอมพิวเตอร์เรานะครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการสื่อสารผ่าน RS สี่แปดห้า ณ เวลานี้นะครับอ่ะพอเรามีอุปกรณ์นะครับ เราทำการจ่ายไฟต่อสายไฟ สอง เส้นแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาเนี่ยเราก็คือต้องเป็นการกำหนด communication parameter ในตัว master แล้วก็ slave นะครับ ซึ่งก่อนจะไปกำหนดตรงนี้ได้นะครับ เราก็ต้องมีซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถมาดาวน์โหลดได้นะครับที่ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ แล้วก็โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า SamSor สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วพอเราทำการ install ตัวโปรแกรมนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมมานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยมาดูในส่วนของแถบข้างบนตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วหาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าโดย default เนี่ยเขาเป็นภาษาจีนนะครับอ่ะแล้วเรานะครับก็ให้มากด create project นะครับ จากนั้นให้เลือกเป็น PLC project แล้วก็ทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ของท่านนะครับ หากท่านอยากเซฟโปรเจกต์นี้ไปที่อื่นนะครับ ก็ติ๊กอันนี้ออกก่อนนะครับ แล้วกด browse แล้วก็ไปเลือกตัวโฟลเดอร์ที่ท่านต้องการนะครับ อย่างนี้ผมลองเขียนว่าเป็น master key demo นะครับ แล้วผมก็ให้ชื่อมันเป็น master ขีด demo กดโอเคนะครับ พอเราโอเคเสร็จปุ๊บ เราก็มาเลือกนะครับว่าเราใช้ พี แอล ซี โมเดลไหนนะครับ อย่างตอนนี้ผมบอกไปแล้วเป็น FAs สามสิบสอง MT AC นะครับอ่ะก็เลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ladder นะครับ แล้วก็ทำการกดโอเคนะครับ อ่ะพอเราสร้างขึ้นมาเสร็จนะครับ ก็จะเห็นหน้าต่างที่คุ้นเคยกันนะครับหากท่านเคยเขียน พี แอล ซี มาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับ ให้เรานะครับมาดูในส่วนของ Project Setting นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของแท็บ Communication นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีแท็บ คอม ศูนย์ กับแท็บ คอม หนึ่ง นะครับ เมื่อกี้นะครับเราบอกไปแล้วว่าเรามี พี แอล ซี สาม ตัวนะครับ ต่อผ่านสายไฟ สอง เส้นนะครับ ซึ่งก็เป็นสื่อกลางการสื่อสารที่เรียกว่า อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ คราวนี้เนี่ยเนื่องจาก พี แอล ซี รุ่นนี้นะครับ มันมีพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า อยู่ สอง พอร์ตนะครับ ในส่วนของที่เขียนว่า คอม ศูนย์ สี่แปดห้า นะครับ ก็คือเป็นพอร์ตตรงที่เป็นหัวกลมๆแบบนี้นะครับ และในส่วนของ คอม หนึ่ง สี่แปดห้า เนี่ยก็หมายถึงตัวพอร์ตที่ทำการต่อผ่าน terminal ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องมากำหนดนะครับ ว่าเดี๋ยว คอม หนึ่ง เนี่ยเราจะใช้มันเป็น master หรือ slave นะครับ คราวนี้กลับมาที่หน้าเมื่อกี้นะครับ ก็แปลว่าเราเนี่ยต้องมาเลือก คอม หนึ่ง สี่แปดห้า นะครับ แล้วเรากำลังพูดถึง master นะครับ เราก็ต้องกำหนดตัวโปรโตคอลข้างล่างนี้นะครับ จาก Modbus Slave เนี่ยให้เป็น Modbus Master นะครับ แล้วคนนี้ก็จะเห็นนะครับ พวกพารามิเตอร์ที่เกี่ยวกับ สี่แปดห้า นะครับ พวกค่า baud rate data bit stop bit check code เนี่ย พวกนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าสมมติว่าเราไปใช้อุปกรณ์ที่มันมีการกำหนดว่า baud rate ต้องเป็นเท่านี้ หรือ config ที่เฉพาะเจาะจง ก็สามารถมาปรับได้นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะปล่อยเป็น default ไปนะครับ เพราะว่าเครือข่ายผมก็ไม่ได้อุปกรณ์อื่น ๆ ที่มันต้องการ config ที่แตกต่างไปนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราเซตตัว Modbus Master แล้วนะครับ ก็ให้กำหนด station number เป็น ศูนย์ นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราเพิ่งต่ออุปกรณ์ใหม่ๆเนี่ยเรายังไม่สามารถทำการพูดคุยกับมันผ่านสายแลนได้นะครับ เราต้องมาทำการกำหนด ไอ พี ตัวนี้เช่นกันนะครับ วิธีการกำหนด ไอ พี นะครับ ก็ให้เรานะครับกลับมาที่ตัว Project Setting นี่แหละครับ แล้วตรงนี้นะครับจากเดิมที่อยู่ตรงแท็บ คอม หนึ่งเนี่ยให้มาดูที่แท็บที่เขียนว่า Net นะครับ ตรงนี้นะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะยังไม่ได้ใช้เป็นตัว ที ซี พี Communication ก็ตามนะครับ แต่เราเนี่ยหากอยากจะกำหนด ไอ พี address นะครับ เพื่อสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นเวลาทำการเขียนโปรแกรมหรือ debug นะครับ ก็ควรจะมาทำการระบุ ไอ พี นะครับ จะได้สามารถใช้สายแลนเขียนโปรแกรมได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลือกโปรโตคอลได้นะครับ อย่างผมเนี่ยกำหนดไปเลยแล้วกันว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยให้เป็น ที ซี พี ไอ พี Master ที่เป็น Station ศูนย์ นะครับ แล้วตรงนี้นะครับที่เป็น Network Config นะครับ ผมก็จะมากำหนด ไอ พี address ของตัว พี แอล ซี นี้ได้นะครับ อย่างตรงนี้ผมต้องการให้เป็น หนึ่ง หก เก้า จุด สอง ห้า สี่ จุด หนึ่ง จุด หนึ่งร้อย นะครับ ส่วน Subnet Mask กับ Gateway ผมก็ปล่อยเป็น default ไปนะครับ คราวนี้นะครับท่านก็ต้องเช็คให้ดีด้วยนะครับว่าในตัวเครือข่าย local ของท่านเองนะครับ ตัว Network ไอ ดี เนี่ยมันเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ซึ่งวิธีการเช็คนะครับให้เรานะครับเปิดตัว Command Prompt ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองพิมพ์คำว่า ip config นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราลองมาหาดูในส่วนของ Ethernet นะครับ ตรงนี้ที่มันขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการเสียบสายแลนนะครับ เข้าอยู่ที่ตัว hub อันนี้นะครับ แล้วตัว hub เนี่ยก็มีสายแลนที่เสียบเข้ากับ พี แอล ซี แต่ละตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถมาเปลี่ยนมันได้ในตัว Control Panel แล้วก็ตัว Network Setting ของตัวคอมพิวเตอร์เรานะครับ ซึ่งหากใครไม่ได้เป็น หนึ่งหกเก้า ตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนก่อนได้นะครับอ่ะแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเดี๋ยวตัว Network ไอ ดี ของเราเนี่ยมันต้องเป็น หนึ่งหกเก้าจุดสองห้าสี่จุดหนึ่ง นะครับ แล้วจุดสุดท้ายเนี่ยเราจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ยเราถึงเซตเป็นแบบนี้นะครับอ่ะส่วนตรงนี้เซตเป็น หนึ่งร้อย เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องเอาสาย ยู เอส บี-C ก่อนนะครับ มาเสียบที่ตัว พี แอล ซี นี้ ตรงนี้ก็จะมีพอร์ตให้เสียบสาย ยู เอส บี-C นะครับ แล้วก็เสียบตรงเนี้ยเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยถึงค่อยมาทำการดาวน์โหลดนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็มาที่แท็บ Tool กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดผ่าน ยู เอส บี นะครับ พอเราทำการดาวน์โหลดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัว ไอ พี address เนี่ยก็จะเข้ามาในเครื่องตัวนี้นะครับทำให้วันหลังเนี่ยเวลาเราจะดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ เราสามารถมาเลือกที่ Network ได้เลยนะครับ แล้วก็เซตตัว ไอ พี address ตรงเนี้ยให้มี ไอ พี ตรงกับตัว พี แอล ซี ที่สนใจอยู่นะครับ วิธีการเช็คนะครับว่าตัว ไอ พี เมื่อกี้เนี่ยได้ทำการใส่เข้าไปในตัว พี แอล ซี แล้วหรือยังครับ ก็ทำการเปิด Command Prompt ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วลอง ping ตัว ไอ พี เมื่อกี้นะครับ หนึ่งหกเก้าจุดสองห้าสี่จุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย นะครับอ่ะถ้ามีการ reply back กลับมา ก็แปลว่าเราได้ทำการ set ไอ พี ให้กับตัว พี แอล ซี นี้แล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับผมก็ได้ลองทำไปแล้วนะครับสำหรับตัว พี แอล ซี ที่ สอง แล้วก็ พี แอล ซี ที่ สาม นะครับ ซึ่งผมก็ให้เป็นตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ตัว หนึ่งศูนย์สอง ตามลำดับนะครับอ่าซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนที่เราไปทำการ config ตัว slave นะครับ ก็ให้ดูตามรูปนี้นะครับอ่ะตัว station number นะครับของ slave ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นค่า หนึ่ง นะครับ แล้วโปรโตคอลเนี่ยก็คือเป็น Modbus slave นะครับ ไม่ใช่ master ส่วน พี แอล ซี slave ตัวที่สองนะครับ ก็ต้องมี station number เป็น สอง นะครับ แล้วโปรโตคอลเนี่ยก็เป็น Modbus slave นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ หากใครที่ลองทำตามแล้วไม่อยากใช้สายแลนจริงๆก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าใครสะดวกใช้สายแลนก็แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าก็จะได้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับอ่ะพอเราทำการ config master slave slave แล้วก็ตัว ไอ พี address แล้วนะครับ ถัดมาก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Modbus Table นะครับ ก็คล้ายๆกับว่าเราเนี่ยจะกำหนดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยอยากจะส่งคำสั่งอะไรไปบ้างนะครับ วิธีการสร้างตัว Modbus Table นะครับ ให้มาทำการคลิกขวานะครับ ตรงแท็บที่เขียนว่า Modbus Table ทางส่วนของ Project Tree ทางซ้ายนะครับ พอเราคลิกขวาเนี่ยจะมีคำว่า add มานะครับ ให้กด add Modbus Table นะครับ แล้วตรงนี้นะครับให้เราทำการสร้างชื่อตารางเรานะครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับ เราจะสร้าง หนึ่ง ตารางต่อ หนึ่ง slave นะครับ หรือว่าหากเราต้องการใช้ สอง ตารางต่อ หนึ่ง slave ก็ได้นะครับ อาจจะแบ่งตารางที่เป็นเกี่ยวกับคำสั่งการอ่าน แล้วก็คำสั่งการเขียนที่แยกออกจากกันนะครับอ่ะอย่างตัวนี้นะครับ สมมุตินะครับเรามาสร้าง Modbus Table ที่เกี่ยวกับ command การอ่าน slave ตัวที่หนึ่งนะครับ เราก็จะสร้างชื่อนี้ว่า slave หนึ่ง read อะไรแบบนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ คราวนี้จะเห็นว่าในหน้านี้นะครับ มันจะมีคอลัมน์ให้เราอยู่ หก คอลัมน์นะครับ ตรงนี้ผมจะอธิบายก่อนนะครับว่ามันคืออะไร แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะครับ ลองเขียนตามมาด้วยกันครับ ในส่วนของ port นะครับ ก็คือเป็นการกำหนดตัว slave ไอ ดี นะครับ สมมุติว่าเรากำลังพูดถึงว่าตารางเนี้ยเกี่ยวกับตัว slave ไอ ดี ตัวที่หนึ่งนะครับ port ก็ให้เป็น หนึ่ง นะครับ ถัดมาก็ให้ระบุตัวโค้ดของคำสั่ง Modbus ที่ต้องการจะใช้นะครับ อย่างตรงเนี้ยเราใช้ตัว read coil นะครับ เราต้องการอ่านค่า y นะครับ เราก็ระบุเป็น read coil ถัดมาเนี่ย slave register นะครับ ท่านต้องไปอ้างอิงจากตัวตารางนี้นะครับ ซึ่งคือตารางตำแหน่งข้อมูล Modbus ในตัว Samkoon PLC อันนี้คือสามารถเปิดดูได้จากตัว manual นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเห็นว่าหากเราต้องการค่า y เนี่ยตั้งแต่ช่วง ศูนย์ ถึงเป็นร้อยนะครับ เราสามารถมาทำการใช้ฟังก์ชันโค้ดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ที่เราระบุเมื่อกี้นะครับทำการอ่านข้อมูลเริ่มได้ตั้งแต่ตำแหน่ง หมื่น นะครับ แปลว่าตำแหน่ง หมื่น เนี่ยคือ วาย ศูนย์ นะครับ แปลว่าเราเนี่ยก็ต้องมาระบุว่า slave register ที่เราต้องการเนี่ยคือค่า หมื่น พอเราต้องการอ่านค่า วาย ศูนย์ ใช่ไหมครับ ถัดมาเราต้องระบุจำนวนครับว่าสมมุติเราต้องการเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ไปถึง สิบ ตัวนะครับ เราก็เขียนตรงนี้เป็นเลข สิบ ได้ครับ ส่วน master register ก็หมายถึงว่าพออ่านข้อมูลตรงนี้แล้วให้ใส่เอาไว้ที่ตำแหน่งข้อมูลไหนของตัว master นะครับ ตรงนี้ก็สามารถระบุได้ครับ เช่น เอ็ม หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็สามารถเขียนคอมเมนต์เอาไว้กันลืมได้ครับว่าตัวแถวเนี้ยเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่ อาจจะเป็น read slave หนึ่ง วาย ศูนย์ เป็นต้นไปอะไรแบบนี้นะครับอ่ะพอได้อย่างนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ลองพิมพ์ตามผมในตารางนี้ดูนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตว่าผมเนี่ยจะมี command นะครับที่อ่าน วาย ศูนย์ เมื่อตะกี้ที่เราพูดกันนะครับ แล้วผมจะมี command ที่อ่าน เอ็ม ศูนย์ ด้วยนะครับ เพราะถ้าเรากลับมาดูตารางเมื่อกี้นะครับ หากเราต้องการ M นะครับ M อ่านตั้งแต่ศูนย์ถึงตัว แปดพัน กว่าเลยนะครับ ให้เราเนี่ยมาเริ่มตำแหน่งข้อมูลที่ สามหมื่น นะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม slave register ตรงเนี้ยเป็นเลข สามหมื่น นะครับ และผมก็จะให้เก็บไปที่ M หนึ่งพันหนึ่งร้อย ของตัว master นะครับ แล้วถัดมาเนี่ยผมก็มีการ read input นะครับ คือการอ่านค่า x นั่นเองนะครับ ตรงนี้อ้างอิงจากตัวตารางเมื่อกี้นะครับ ก็คือ x เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งข้อมูลที่ ศูนย์ ของ Modbus Memory นะครับ แล้วถัดมาเนี่ยก็คือเป็นค่าที่เกี่ยวข้องกับค่า สิบหก บิต ค่าตัวเลขนะครับ ตรงนี้นะครับตารางก็บอกไว้แล้วว่าหากอยากอ่านค่า D นะครับให้ใช้คำสั่ง ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ สี่ เนี่ยเริ่มที่ตำแหน่งข้อมูล สี่หมื่น นะครับ ตรงนี้ก็เลยเขียนเป็น สี่หมื่น นะครับแล้วผมก็เก็บไว้ตั้งแต่ D หนึ่งพัน เป็นต้นไปนะครับอ่าพอเราทำนี้เสร็จนะครับสำหรับ slave ตัวที่หนึ่งนะครับให้ท่านนะครับทำกับ slave ตัวที่สองด้วยนะครับผมก็เลยมีการสร้างอีกตารางหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่า slave สองเนี่ยแล้วก็เขียนทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับเพียงแต่ว่าพอร์ตเนี่ยให้เป็นสองแทนนะครับอ่าพอได้ตาราง Modbus Table แล้วนะครับเราต้องทำการบอก พี แอล ซี เนี่ยให้เอาตารางเมื่อกี้ไปใช้นะครับวิธีการบอกมันนะครับก็คือทำผ่าน instruction ที่ชื่อว่า MBUS นั่นเองนะครับซึ่ง MBUS นะครับเป็น instruction ที่เดี๋ยวจะรับตัวแปรอยู่สี่ตัวนะครับหนึ่งก็คือ com ตัว serial port นะครับว่าให้ใช้ com ไหนนั่นเองนะครับเราบอกไปแล้วมันมี com ศูนย์กับ com หนึ่งใช่ไหมครับถัดมาก็คือเป็นเรื่อง table นะครับก็คือต้องการใช้ตาราง Modbus ไหนเราก็บอกไปแล้วนะครับว่าเรามีการสร้าง table ขึ้นมาอย่างไงนะครับถัดมาครับตัว ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยก็คือเป็นตัว data register นะครับที่เก็บ information code ที่เกี่ยวข้องกับ communication นั้นนะครับหากสมมุติเราพูดคุยไปแล้วเกิด error ขึ้นนะครับพวกโค้ดต่างๆเนี่ยก็สามารถมาอ่านได้ที่ตำแหน่งข้อมูลที่ระบุเอาไว้ในตัว ดับเบิลยู อาร์ นะครับส่วน ดับเบิลยู อาร์ ไอ ดี นะครับคืออะไรนะครับมันคือ current command ไอ ดี ของตัว Modbus Table นะครับยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับสมมติว่าตารางนี้นะครับมี command อยู่ทั้งหมดสี่อันนะครับก็จะมี ไอ ดี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับพอเราใช้คำสั่งตัว MBUS เนี่ยตัว command เนี่ยมันจะวิ่งตั้งแต่ศูนย์ลงไปถึงสามนะครับแล้วก็เป็น loop ไปเรื่อยๆนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องการระบุว่าหากถึง command ตรงนี้แล้วให้ทำอะไรบางอย่างก่อนก็สามารถเอาตัวเลขอันนี้ไปเป็นเงื่อนไขการทำงานใน Logic Ladder เราได้นะครับอ่าซึ่งก็จะเห็นนะครับในสไลด์ผมตรงนี้นะครับตัว information code นะครับก็อาจจะมีได้ดังนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ command ไอ ดี นะครับก็คือดูในส่วนของซ้ายสุดของตัว Modbus Table นั่นเองนะครับอ่าคราวนี้นะครับเราต้องใช้ตัว instruction MBUS นะครับซึ่งพอเห็นตรงนี้แล้วนะครับเราลองมาดูโค้ดตัวอย่างกันนะครับตรงนี้ผมได้ทำการเตรียมโค้ดนะครับในส่วนของ สี่แปดห้า เอาไว้แล้วนะครับเราสนใจแค่ในส่วนของบรรทัดที่ผมไฮไลท์ตรงนี้ก่อนนะครับจะเห็นว่าผมเนี่ยได้ระบุนะครับถ้า เอ็ม ศูนย์ ทำงานนะครับให้ใช้คำสั่ง MBUS นะครับของ table slave หนึ่งและของ table slave สองนะครับอ่าคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับแต่ก่อนผมทำให้ดูเนี่ยผมขออนุญาตดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนี้นะครับผ่าน Network นะครับไปที่ พี แอล ซี ตรงนี้ก่อนนะครับกดดาวน์โหลดนะครับ พอผมทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดตัว Monitor นะครับ แล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการ modify ข้อมูลของ slave สอง นี้ก่อนนะครับผมจะขออนุญาตเปิดโปรแกรมขึ้นมาอีกสองตัวนะครับ อ่าซึ่งตอนนี้นะครับจะเห็นว่าผมเนี่ยได้ทำการจัด format นิดนึงนะครับ ข้างบนเนี่ยคือ master แล้วก็ slave หนึ่งทางซ้ายล่าง slave สองทางขวาล่างนะครับ แล้วตัวโปรแกรมจริงๆนะครับของฝั่ง slave เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ตัว project setting ที่ผมระบุเอาไว้นะครับว่า communication เนี่ยมันเป็นแบบ Modbus slave นะครับ แล้วก็อาจจะมีการกำหนด ไอ พี นิดนึงนะครับที่ระบุไปแล้วนะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยวิธีการทำนะครับ ผมก็จะมาทำการกดที่ Tool แล้วก็ Monitor นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยทำการระบุตาราง monitor address เอาไว้แล้วนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนค่า วาย ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ผมพิมพ์ว่า on ไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ วาย ศูนย์ ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ วาย หนึ่ง ติดด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ให้ เอ็ม ศูนย์ ติดด้วยเช่นกัน แล้วก็ ดี ศูนย์ เนี่ยผมเป็น หนึ่ง สอง สาม ดี หนึ่ง ผมเป็น สี่ ห้า หก นะครับ อันนี้คือฝั่งของ slave ตัวที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มี output นะครับที่ติดอยู่ ฝั่ง slave ตัวที่สองเนี่ยผมลองทำเช่นกันนะครับ ผมไปกดที่ Tool นะครับ แล้วก็ Monitor นะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับ อ่า ตรงนี้ผมให้ เอ็ม สอง ติดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ให้ วาย สอง ติดอย่างเดียว แล้วก็ให้ ดี ศูนย์ เนี่ยเป็นค่า เจ็ดแปดเก้า นะครับ อันนี้คือในส่วนของ slave ตัวที่สองนะครับ อ่า คราวนี้กลับมาดูฝั่ง master นะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยได้เตรียมตาราง monitor address เอาไว้นะครับ ตรงนี้ผมมี เอ็ม หนึ่งพัน นะครับ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ D นะครับ แล้วก็ เอ็ม สองพัน ตรงนี้ อันนี้ก็คือที่เราแยกกันไว้ในตัว Modbus Table ใช่ไหมครับ เป็นตำแหน่งที่เอาไว้ดึงข้อมูลมาใส่ในฝั่งของ Master อ่า ผมจะลองทำการกด on แล้วนะครับ ปึ๊บ อ่า พอผมทำการรันคำสั่ง mbus แบบเนี้ย อย่างแรกนะครับที่เห็นตัว command ไอ ดี นะครับ มันก็วิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือการ loop ในตัวคำสั่งใน Modbus Table นะครับ แล้วพอเรามาดูเนี่ย อย่าง เอ็ม หนึ่งพัน เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง ติดหมดเลย เพราะอันนี้คือการอ่านค่า y ของ slave ตัวที่หนึ่งใช่ไหมครับ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ติด เพราะอันนี้คือการอ่านค่า เอ็ม ศูนย์ ของ slave ตัวที่หนึ่งนะครับ หรือแม้แต่ตัว D นะครับ ดี หนึ่งพัน ก็มีค่า หนึ่งสองสาม ดี หนึ่งพันหนึ่ง ก็มีค่า สี่ห้าหก อันนี้ก็คือค่าจากตัว slave ตัวที่หนึ่งเช่นกันนะครับ คราวนี้ฝั่ง slave ตัวที่สองบ้างนะครับ จะเห็นว่าเนี่ย เอ็ม สองศูนย์ศูนย์สอง ก็ติดนะครับ เพราะว่าตัว วาย สอง มันติดนะครับ หรือ เอ็ม สองหนึ่งศูนย์สอง ของ master ก็ติดนะครับ เพราะตัว เอ็ม สอง ของ slave ตัวที่สองติด แล้วก็ ดี สองพัน เนี่ยเป็นค่า เจ็ดแปดเก้า นะครับ อ่ะ ก็จะสรุปได้เป็นตารางแบบนี้นะครับ ทางซ้ายคือฝั่งของ slave และทางขวาคือฝั่งของ master นั่นเองนะครับ อ่ะ พอเราพูดถึงเรื่องการอ่านแล้วนะครับ ลองพูดถึงเรื่องการเขียนบ้างนะครับ การเขียนนะครับก็ง่ายนิดเดียวครับ กลับมาที่ตัว Modbus Table ของตัว Master นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้ลองทำการสร้างอีกสอง table ที่ชื่อว่า slave หนึ่ง ดับเบิลยู กับ slave สอง ดับเบิลยู นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมมี command ที่ทำการ write bit นะครับ อันนี้คือการสั่งให้ตัว y มันติดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นการระบุครับว่าการที่จะให้ วาย ศูนย์ นะครับ slave register หมื่น เนี่ยคือ วาย ศูนย์ นะครับให้ไปเอาค่ามาจาก เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อย ของ master นะครับและในส่วนของการเขียนค่า holding register ก็ให้ไปดึงค่ามาจาก ดี หนึ่งพันห้าร้อย ของตัว master นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ตัว slave ตัวที่หนึ่งของผมเนี่ยมันปิดคอยทั้งหมดก่อนนะครับปรับเป็น off นะครับอ่ะแบบนี้นะครับแล้วผมก็ได้ทำการระบุตัวคำสั่ง MBUS ในฝั่ง master ไปแล้วนะครับให้ใช้ slave หนึ่ง ดับเบิลยู เมื่อกี้นะครับคราวนี้ผมได้บอกไปแล้วนะว่าถ้า เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อย ติดนะครับเดี๋ยวจะส่งค่านี้นะครับไปที่คอยของตัว slave ตัวที่หนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าผมทำการรันคำสั่งนี้ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับตัวคอยนะครับของ slave ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็ติดเลยนะครับหรือนะครับถ้าผมมาทำให้ตัว เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อย ดับนะครับแล้วผมก็ส่งคำสั่ง MBUS ไปใหม่นะครับสังเกตดูนะครับปุ๊บอ่ะคอยก็ดับเลยนะครับอ่ะหรือนะครับถ้าผมมาระบุตัว ดี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับให้เป็นค่า ห้าห้าห้า นะครับแล้วผมลองส่งคำสั่งอันนี้นะครับไปที่ตัว slave นะครับปุ๊บเห็นไหมครับตรงนี้นะครับก็คือมีค่าเป็น ห้าห้าห้า นะครับอันนี้คือการเขียนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับโอเคครับตรงนี้นะครับเราก็เห็นแล้วนะครับว่าขั้นตอนการสื่อสารผ่าน Modbus RS สี่แปดห้า ในตัว PLC Samkoon นี้ทำได้อย่างไรนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับที่ท่านสามารถเอาความรู้ตรงนี้นะครับไปทำการสร้างเครือข่ายของท่านได้นะครับเป็นการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์หรือควบคุมอุปกรณ์ต่างๆด้วยตัวมาตรฐานกลางที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับก็หากท่านชอบซีรีส์วิดีโอแบบนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ